สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาดามพามาซื้อของเตรียมกลับบ้านละจ้ะ ตลาดนี่เป็นตลาดเอี่ยมสมบัตินะคะ เอี่ยมสมบัติแถวอ่อนนุชนะจ๊ะพี่น้อง มีกับข้าวกับน้ำขายเยอะแยะเลยเห็นบ่ มาซื้ออัน ข่าใบมะกรูด นั่นนะเป็นตลาดสดนะจ๊ะเนาะ ตลาดสดเอี่ยมสมบัติซื้อตลาด ใครไปใครมากก็แวะได้เด้อจ้ะเด้อมีขายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้ะ นี่จ้ะอันนี้จะเป็นพวก ของดองน้ำปลาลงปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยนี่ไงเนี่ยข่อยสิซื้อพริกแกง เดี๋ยวก่อน พริกแกง พริกแกงโลละเก้าสิบจ้ะพี่น้อง อ่าเผ็ดหยาบนี่เผ็ดหยาบเผ็ดละเอียด เผ็ดหยาบเผ็ดละเอียดแกง แกงส้มไต้ แกงเขียวหวาน มีหลายอย่างจ้ะ พริกแกงละเอียดเอาเอาอันไหนดี นี่จ้ะ ซื้อเนี่ยพริกแกง
เหมือนกันหมด มันเป็นกระเป๋าไปตรงเดี๋ยวปกติเราก็มามาเนี่ยเราก็มาซื้อ
เนาะ
กับของสดขายหมด
โอเคเด้อเอาอันนี้แหละใกล้ๆดี
มันดีหมด
รีบซื้อรีบกลับเข้ามา
ไม่แต่พรุ่งนี้ค่อยมาเอาไหม
ฮะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันนี้จะพามาหาสารนั่นของสดจะซื้อพรุ่งนี้ไหมล่ะ
เนาะโอเคได้
มาดูไว้ก่อน มาดูไว้ก่อนนะพรุ่งนี้เราก็มาเหมาแล้วก็แพ็คพรุ่งนี้ของสด
อืม จ้ะโอเค แวะซื้อผลไม้ด้วยค่ะ โอ้ แก้วมังกร แก้วมังกรหวานสิบบาทหกสิบบาท ไหนล่ะไปไหนแล้วล่ะ นี่ค่ะผล ผลหมากรากไม้เต็มเลยค่ะเพียบเลย องุ่น ซื้อองุ่น ก็อะไรมีเม็ดปะ
ไม่มีเม็ด
ไหนชิมดูสิ มี
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่เคยมีองุ่นมีเม็ดแล้ว หายาก
อืมไม่มีเม็ด อร่อยมาก
จะไว้ไปกินนั่งเล่นแล้วก็
อืม
จะเคี้ยว
เม็ดไม่มี องุ่น กิโลร้อยแปดสิบ ลำไย ลำไยแปดสิบบาท ตลาดอะไรนะ
เอี่ยมสมบัติ
ตลาดเอี่ยมสมบัติ ส้ม ส้มกิโลร้อยยี่สิบ อันนี้ส้มเขียวหวานเขียวจริงๆนะคะ แต่เรื่องหวานต้องปรับลิ้นเอาเองนะคะ มีแอปเปิลด้วยเยอะแยะมากมาย แอปเปิลเขียวลูกละยี่สิบบาท แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง ลูกละยี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะ แอปเปิลที่เมืองไทยจะมีราคามากเลยนะคะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ